ของตัวเองใช่ไหม
อ่ะของตัวเองก่อนค่ะ
ของตัวเองก่อนก็ได้
โอเคก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนนี้ก็สบายขึ้นค่ะไม่ได้ลำบากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกก็เรียนดีเหมือนเดิม
อืม
ปกติอือหือ
แฮปปี้ตอนนี้ลูกสอบได้ที่สามเห็นล่าสุดใช่ไหมพี่
สอบได้ที่สามใช่
อันนี้
ค่ะก็คือตอนแรกเขาก็ซีเรียสค่ะว่าแบบ
อืม
อืม
ที่สามเขาก็ไปส่งผลให้คุณยายแล้วไม่ยอมส่งผลให้สา
อ
อะไรอย่างเงี้ยสาบอืกไม่เป็นไรสาก็เปิดผลมาสาดูอย่างเดียวค่ะคณิตวิทย์อังกฤษ
ม อ่า
อืมเน้นวิชาหลัก
ใช่คณิตวิทย์อังกฤษคือเขาทำเต็มมาตลอด แล้วสาก็กังวลช่วงโควิดก็คือว่าเขาอยู่กับคอมเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
อืม
เรียนแบบไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จะตกหล่นลงมาไหมอะไรเงี้ยสรุปก็เต็มเต็มทั้งสามวิชา
อืม
วิชาอื่นก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าภาษาไทยกับภาษาจีนหนูฮึบขึ้นมาหน่อยนะลูกนาฏศิลป์อย่างเงี้ยฮึบขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกนาฏศิลป์เขาเรียนอะไรมั่งอะลูกรำครับเราก็คิดเลยลูกฉันคงรำไม่ได้หรอก
อืม อาจจะไม่ใช่ทาง
มันไม่ถนัดไงมันไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่สะการที่ลูกไม่ส่งผลมาให้ทางเราก่อนหรือให้ทางคุณยายก่อนอันนี้เขารู้สึกแบบยังไงกดดันตัวเองหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เขากลัว
คุณแม่ขู่ไว้หรือเปล่าคะ
เขากลัวแม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือที่สามมันก็ไม่ได้ต่ำนะ
ไม่
แม่สาไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของที่หนึ่งที่สองที่สามแต่สาพูดกับเขาไว้ว่าถ้าหล่นปุ๊บเลิกเล่นเกมนะ
อ๋อไม่แต่ก่อนเขาได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่อย่างนี้
อ๋ออันนี้คือมันต่ำกว่าปกติเขาก็เลยกลัว
อ่าค่ะ คือสาขู่ไว้ทุกปีอะค่ะคือไม่อยากให้เขาเล่นเกมเยอะ
อืม
เออมันเป็นเทคนิคของสาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เขาก็เหมือนเขาก็เล่นดีเขาก็คือทำดีมา
อืม
อืม
ตลอดอะคือก็เล่นเกมแล้วก็ทำดีตลอดเราก็เลยอุ้ยตกมานิดนึงซิจะได้ให้ลูกเล่นเกมเลิกเล่นเกมสักชั่วโมงสอง
เออ
อืม
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้เลิกเล่นเกม
ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องปล่อยเหมือนเดิมค่ะอืมทำอะไรไม่ได้
อืม
ค่ะ
ส่วน <laughs> มี
แค่นี้เหรอ
พี่สาวไปคอมเมนต์
โพสต์
คอมเมนต์
เรื่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
โพสต์คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสามพี่15,000
ฮะอ๋อเมื่อกี้มาจากตรงนู้นไม่เราไม่พูดมันพูดตรงนี้เนาะ <laughs> ไม่หรอกจริงๆเราคิดว่าคือคุณแม่ทุกคนน่ะ
<chuckles> <laughs>
อยากให้ลูกอะมีอนาคตที่ดีเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจแต่ด้วยความที่เขาอาจจะมีความคิดที่เป็นฝรั่ง
อืม
อืม
เพราะว่าเงินเดือนฝรั่งกับเงินเดือนคน
อืม
ไม่เหมือนกัน
ไทย ออฟฟิศมันไม่เหมือนกันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ
อืม
ออฟฟิศคนไทย กับออฟฟิศฝรั่งไม่เหมือนกันออฟฟิศฝรั่งเขาได้เป็นแสน
ค่ะ อืม
ถูกไหมคะเขาก็อาจจะคิดแค่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จากก็แฮชแท็กในนั้นว่าความคิดที่แตกต่าง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาจะคิดอย่างนี้ก็ไม่ผิด แต่คราวนี้มันผิดตรงที่ว่ามันอยู่ในเมืองไทย
อืม อื
<laughs> มันอยู่ในสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสังคมไทยพอพูดเรื่องของมนุษย์เงินเดือนขึ้นมาอย่างเงี้ย
ม อืม
จะพูดเรื่องไหนก็ มันก็เป็นประเด็นหมดละค่ะแล้วก็ยิ่งพูดแบบเหมือนกับ ยังไงอะ ด้อยค่าต่ำต้อยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพวกเราก็มนุษย์เงินเดือนกันหมดถูกปะคะแม่สาเดินทางมาก็มนุษย์เงินเดือนเหมือนกันเลี้ยงสามาอะไรอย่างเงี้ยสาก็เลยแค่แบบแฮชแท็กความคิดที่แตกต่างแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยแม่เราอะ
อืม
ก็ออฟฟิศนะแม่เราก็มีสังคมที่ดีเหมือนเดิมเราเลี้ยงเรามาเราก็มีสังคมที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมัน15,000แล้วสังคมมันจะไม่ดี
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องในสังคมไทยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองนอกการที่เขาพูดแบบเนี้ย
อืม
อาจจะแบบโอเคปกติเขาเป็นฝรั่งไง
อืม
เราก็เลยเราก็ไม่ได้อะไรกับเขาเยอะมากแต่เราก็รู้ว่าความคิดที่แตกต่างอยู่ใน location ที่แตกต่าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับ มันจากกรณีของเขาเกิดจาก feedback จากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลาย ๆ ท่านเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเยอะมากเยอะมากค่ะเราอย่างที่เราบอกว่าคือบางทีความคิดของคนนะคะ mindset นะคะถ้าเกิดเป็น mindset ที่ดีอะคำพูดมันก็จะออกมาดีแต่เขาอาจจะเป็น mindset ที่ดีก็ได้แต่มันผิด location ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันค่ะก็หลังจากนี้ก็คือก็ทำงาน
อืม
หาเงินช่วยกันจากที่ได้หลักล้านก็อาจจะได้หลักล้านอีกจากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็
อืม
support ลูกไปคือลูกอะเลี้ยงด้วยกันดีกว่าค่ะเพราะว่าเด็กจะได้รู้สึกไม่ขาดอย่างสาอย่างเงี้ยสาก็อาจจะไม่ได้เลี้ยงด้วยกันแต่ว่าทุกครั้งที่ผลการเรียนลูกออกเขาจะมีส่วนร่วมด้วยตลอดพี่เป้อะค่ะเขาก็จะรู้ว่าลูกผลการเรียนเป็นอย่างนี้อย่างนี้เกรด by เกรดเขาจะมีทุกปี
คือเขามีส่วนช่วยในการตัดสินใจหลายๆอย่างของลูกด้วย
คือในการตัดสินใจคือสาเป็นคนตัดสินใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าลูกอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยสาให้ลูกตัดสินใจค่ะแล้วสาไม่เคยพูดกับลูกว่าพ่อไม่ดีอย่าไปหาพ่อพ่อไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยลูกต้องอยู่ที่นี่อยู่กับแม่แม่เลี้ยงลูกมา no สาไม่พูดสาพูดแค่ว่าอยากจะไปหาเมื่อไหร่บอกแม่พร้อมตลอดแต่เขาไม่พูด
อืม
<laughs> ให้สาทำไงก็เขาไม่พูด
อืม
ก็คือเราไม่เคยห้ามไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยห้ามค่ะแต่เขาไม่พูดมีตอนนู้นที่เคยไปเจอ แล้วเขาถ่ายลงไอจีอ่ะ
อืม
อันนั้นคือลูกพูดเองว่าเขาอยากไปหา เซเดพ่อเซเดเป็นร็อกเกอร์ใช่ไหมคะเพื่อนบอกอะไรเงี้ยร้องเพลงเสียงสูงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเจอไหมอะไรเงี้ยบอกได้ครับพ่ออยู่ไกลหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พาเขาไปเจอค่ะเขาก็นั่งตื่นเต้นดูแผนที่ map อยู่งั้นอ่ะพอถึงแล้วเขาก็คุยกันปกติ
จริงๆพี่สาแบบก็ผ่านอะไรมาเยอะอยากจะเตือนอะไรน้องไหมคะเพราะน้องก็ยังเล็กเนาะ แล้วแบบมี mindset คิดที่แบบแตกต่างจากคนไทยนิดนึง
เริ่มมีความแบบ
ไม่หรอกเดี๋ยวพอโตขึ้นนะคะเขาก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรซึ่งบทเรียนในครั้งเนี้ยน้องเขาก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ในส่วนหนึ่งนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความคิดที่โดนปลูกฝังมาอาจจะเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความคิดที่ปลูกฝังอยู่แล้วตรงเนี้ยเราก็คงจะแบบไปเอาออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาปลูกฝังยังไงมาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนอกจากว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนไทยก็คือสามัญสำนึก ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วทุกคน แอนตี้เขาบูลลี่เขามันไม่โอเคอย่างเงี้ยแล้วเขาปรับ เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีนะเขาคงดีขึ้นอะไรเงี้ย คนเรามันก็ปรับกันได้แหละ
เรื่องของการเลี้ยงลูกจริง
อยู่ที่จะปรับ
คือเรื่องของการเลี้ยงลูกคือจริงๆก็คือเลี้ยงด้วยกันดีที่สุด
ก็เลี้ยงด้วยกันก็ดีที่สุดค่ะจะอยู่หรือไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันให้เขาแบบรู้ให้เด็กรู้สึกว่าอ๋อมี daddy นะ
อ่า
มีพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเววะเอกาแต่ถ้ามันแย่มากๆก็ต้องคุยกับลูกค่ะให้ลูกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาก็บอกกับลูกว่าสามีปัญหากับพ่อแต่ลูกไม่ได้มีปัญหากับพ่อแต่แม่มีปัญหากับพ่อแม่คุยกับพ่อไม่ได้เข้าใจไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ยสาก็บอกงี้บอกว่าถ้าอยากรู้อะไรไปเปิดอินเทอร์เน็ต นั่งอ่านถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามเดี๋ยวบอกได้เพราะว่าในข่าวก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงเสมอไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
อย่างเราเองก็ไม่ได้กลัวกับข่าวที่มันผ่านๆมากลัวว่าลูกจะไปเปิดเจอเองแล้วมันส่งผลกระทบต่อจิตใจ
ไม่กลัวเลยค่ะความจริงคืออยู่กับเรา
อืม
เราไม่ได้ ตั้งขึ้นมาว่าฉันจะโกหกทุกคน
อ่า
แม้แต่ลูกฉันก็โกหกตัวเองฉันก็โกหกไม่สาตั้งตัวเองขึ้นมาแล้วก็คือ ข่าวมาไงถาโถมมาเลย เพราะนั่นมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นอยู่แล้วอ่ะเราสร้างเรื่องตอนนั้นอ่ะแล้วอยู่ดีเราก็จะมาทำให้เราเป็น
อืม อืม อ่า
สุภาพสตรีสวยงามเหรอมันก็ไม่ใช่ตอนนั้นก็ต้องยอมรับแม่ผิดอย่างนี้นะแม่เป็นอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นมาตอนนี้แม่กลับตัวกลับใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยชีวิตแม่ก็ดีขึ้นนะแต่ว่าลูกอยากรู้ตรงไหนลูกก็บอก
แล้วน้องเคยถามไหมคะตอนที่พี่สาวบอกว่าให้ไปอ่านข่าว
สาคงอธิบายชัดนะคะ
อ๋อ
เขาก็เลยไม่อะไรสาเป็นคนชัดเจนกับทุกคนแม้แต่กับลูกกับแม่ก็ชัดเจนหมด
อ๋อ
พี่สาวขออนุญาตถามเรื่องความรักครั้งใหม่ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
จ้า ก็ดีนะ
ก็นั่งอยู่นะ
ก็โอเคนะ
โอเคนะ
<laughs> ก็โอเคนะคือเขาเป็นสมองเขาเป็นคนเจ้าโปรเจกต์ ส่วนเราเป็น บ้าพลังอ่ะ คือชอบทำงานเขาคิดโปรเจกต์เราทำงานเราคิดโปรเจกต์เราทำงาน
อืม เรียกว่ามันส่งเสริมกัน
ใช่แล้วสารู้สึกสาสนุกเพราะสาชอบทำงานพอมีคนคิดโปรเจกต์ขึ้นมาเฮ้ยทำอย่างนี้ดีไหมโอเคไหมเราก็ลงมือเลยเราเป็นคนชอบไม่ต้องคิดนานไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำไม่ต้องลงมือทำเลยถ้ามันไม่ใช่จะได้รีบออกไปเราได้ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
นานยังคะ
ค่ะ
นานหรือยังคะ
ก็เข้าปีที่5แล้วนะ
โอ้
ใช่นานแล้วค่ะ2 ปีแรกทุกคนคิดว่าเป็นเพื่อนสาวค่ะ หรือไม่จริง หรือไม่จริง
มีกลิ่นไหม
ไม่มี
แต่
เข้ากับน้องได้ไหมคะ
น้องได้
เข้ากับน้องได้ค่ะน้องกับน้องได้เลยเขาก็สนิทกัน
เพื่อนเล่นกันเลยไหมคะ
ใช่เขาก็สนิทกันแต่พอเซเดย์เขาอยู่กับคอมแล้วเขาก็ไม่ค่อย
<laughs> เขาอยู่กับความก็ไม่สนใจอะไร
คุยกับใครใช่เขาไม่สนใจอะไรอะไรเงี้ย
มองถึงชีวิตคู่ไหมคะพี่ว่าเออ ต้องมีชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่ง
นี่ก็ชีวิตคู่แล้วนะ
เออคือ
อืม
แค่มันไม่
อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ได้มีงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้เขาก็เหมือนเขาก็รับผิดชอบ ร่วมกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าตอนนี้ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้ว
ก็ถือว่าเป็นคู่ชีวิตแล้วใช่แค่แบบมันไม่ได้มีงานตบงานแต่งกันขึ้นมาเพราะว่าเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเออเราเอาเงินของงานตรงนั้นมาต่อธุรกิจไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
เออ
แบบอยู่กันไปเลยดีกว่า
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าพร้อมก็อาจจะ after party พอจบ
อืม
แต่มีการจดทะเบียนอะไรไหมคะหรือว่าแบบเฮ้ยเอา
อืม ไม่เอางี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าชิลๆกว่าค่ะกระเป๋าใครกระเป๋ามัน
อยู่เรื่อยๆดีกว่า
อยู่ได้เรื่อยๆเออ อะไรประมาณนั้นจ้ะเหมือนเป็นฝรั่งเนาะ <laughs> ความคิดแบบชิลค่ะอะไรเงี้ย
ได้โอเคค่ะพี่สาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก